สวัสดีครับสมาชิกของ Post at ร้อยแปดนะครับ วันนี้พวกเรามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ก่อนอื่นเราจะต้องทำความเข้าใจว่าธุรกิจในโลกนี้มันมีหลากหลายร้อยพันชนิดร้อยหมื่นชนิด ยิ่งยุคหลังโควิดมาเนี่ยคุณจะทำอะไรดี อาชีพบางอาชีพโดน disrupt ความรู้เดิมๆ พวกเราเรียนมาในยุคของ หนึ่งจี สองจี สามจี สี่จี เนี่ยมันโดนทำร้ายไปหมด ต่อไปนี้ความรู้มันล้นโลก ธุรกิจมันเป็นเขาเรียกว่าบนออนไลน์ ธุรกิจบนสกาวบน sky วันนี้ Pojacademy เราตระหนักอย่างยิ่งว่าธุรกิจต่อไปนี้คือธุรกิจของแพลตฟอร์ม และธุรกิจของโมเดล ดังนั้นวันนี้เรานำเสนอเครื่องมือว่าคุณคือคนโมเดลอะไรจะขายอะไรดี จะทำธุรกิจอะไรดี สนใจปรึกษาได้ที่สถาบัน Pojacademy